สวัสดีฮะทุกคนอยู่ต้อนรับเข้าสู่
เองต้องสร้างรถถัง
เกม ตอนนี้อยู่กับเกม
อุ้ยเองสร้างรถถังดีกว่า
Roblox นะฮะ ตอนนี้อยู่ใน map Build A Boat นะฮะ เฮ้ย
นี่นะ
เอ็งลบก่อนดิ เราให้ดู
รถถัง
ลบก่อน
รถ
ลบก่อน เพราะว่าเฮลิคอปเตอร์ฉันจะมาอยู่ตรงนี้พอดีน่ะ
เฮลิคอปเตอร์เอกกระจอก
หลบไปไอ้คนดี
เฮลิคอปเตอร์เอกกระจอก
นายจะเลือกเฮลิคอปเตอร์หนึ่งเฮลิคอปเตอร์สอง เอ พี หนึ่ง บิวหนึ่ง boat หนึ่ง boat สอง
จะเอาอะไรมาก็เอามาเหอะ เร็วๆเสียเวลา
เอาเฮลิคอปเตอร์สองก่อนแล้วกัน
รถถังคันนี้เบื่อ
เฮลิคอปเตอร์สอง พอดีว่าทำบินยังไม่ได้ก็เลยใช้ไอ้เครื่องบินนี้ก่อน เดี๋ยวทำพอ
โอ้ย
เดี๋ยวพอทำบินได้มันก็จะบิน
จะบินยังไง
ฮึไม่รู้หรอกแกน่ะ ถ้าเป็น
เอสซี พี ศูนย์ศูนย์ศูนย์ รู้จักเปล่า
ถ้าเป็นอีกเฮลิคอปเตอร์หนึ่งก็จะเป็นแบบนี้
นี่รถถังเราโคตรเท่เปิดได้ด้วย ชึบ ชึบ แต่เหมือนจะเปิดผิดด้านฮะ
ต้องทาสีอะเราตอนเนี้ยเราอยากซื้อไอ ไอ ไอประแจกับไอที่ไขน็อตอะประแจกับไขน็อตแล้วก็ทาสีอะสามอันเนี้ยเราจะไปฟาร์มไปด้วยกันมา
เหมือนเดิม เออ เราอยากได้เราอยากได้ทั้งหมดเลย
อันเนี้ยโคตรกากอันเนี้ย
เราอยากได้ทุกอย่างที่มีในนี้
เนี่ยไอเจ็ดพันห้านี่ไม่รู้ทำอะไรได้ขี้เกียจซื้อ
ที่มีบนโลกนี้
ไม่รู้สรรพคุณก็อย่าไปใช้
เออเก็บตังค์ซื้อไปเถอะ เดี๋ยวเราเติม ต่อเติม เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือ เดี๋ยวอันนี้ขับไม่ได้ ต้องต่อเติม
ผมวันนี้จะมาฟาร์มตังแล้วทำเฮลิคอปเตอร์นะฮะ
ต่อเติมจากเยอรมนี
ถ้าฟาร์มตังยังไม่เสร็จก็จะอดฟาร์มก็จะอดดูทำเฮลิคอปเตอร์
ก็จะอดฟาร์ม อดฟาร์ม อดฟาร์ม ไอ้ ไอ้ ไอ้ยินเรายังสร้างไม่เสร็จ
เอาลืมลืม ลืม ลืมดู
เอ้าโห เองก็ใช้บั๊ก
ก็อยากได้ตังค์นี่นะโหคนมาอยากได้ตังค์อยู่เนอะ
ที่เราอยากได้เองยังห้ามห้ามห้ามอยู่นั่นแหละ โอ้โห
คนด
ไอ้นี่นี่
ี
เป็นคนยังไงเนี่ย
เป็นคนไทย
ห้ามคนอื่น ห้ามคนอื่นแต่ตัวเองใช้
เป็นคนหล่อ เป็นคนยังไงก็เป็นคนหล่อ
คนกาก คนกาก
เอ๊
คนโง่ เออ เออ อย่างเองเนี่ยต้องเรียกคนบ้าแล้ว ห้ามคนอื่นแต่ตัวเองใช้เขาเรียกคนบ้า
คนหล่อเท่คนเหล่ท่อ
เอาจริงๆ
แอนได้ ชึบ ชึบ
อืม ต้องตั้งสูงสูงเว้ย ตั้งสูงสูง
ชึบ ชึบ
ตั้งสูงสูง
สูงหาอะไร
บันไดก็ต้องเป็น เอ้ย เอ็งอย่าเพิ่งกดนะเฟ้ย
อ้าว เฮ้ย ติด อ้าว เฮ้ย เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์
มันไม่ติด
เฮลิคอปเตอร์
ไม่ติดเลยใช่ไหม เฮลิคอปเตอร์เนี่ย
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
ไม่ติดใช่ไหมถามเนี่ย
เอ ฮะ
ไม่ติดใช่ไหมเฮลิคอปเตอร์
อะไรเหรอ หืม อะไรเหรอ
เฮลิคอปเตอร์อะไม่ติดใช่ไหม
ติดอะไรอ่ะ
ลิขสิทธิ์อะ
อืม ไม่ติด เจ้าของเขาอนุญาตแล้ว
ทำไมเสียงสูง
ไม่ตีจริงๆ นี่บินบินบินดูเหมือนว่าจะมีคนบินเหมือนพวกเรานะ
ไปเดี๋ยววะ เฮ้ยเขาใช้เป็นอีกแบบหนึ่งเขาใช้บอลลูน น่ะเห็นปะ
อ๋อบอลลูน นึกว่าใช้แฮกเหมือนพวกเรา
เขาจะบินออกนอกแบบไปแล้วอ่ะดูดิ
เออเราเนี่ยจะบินออกนอกแมปก่อนเองอีกโอ้ยเราชน
ใช้บล็อกทองให้เป็นประโยชน์
เราบินไม่ได้อ่าเจ็บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 
โอ้ต้องช้าๆหน่อยแล้วเนี่ย โอ้ย
เออไอ้ด่านสามมันต้องการของเดี๋ยวเราไปเก็บหีบกันไอ้ด่านด่าน
วินช่วยด้วยเราติด
อะไรไม่รู้เนี่ยไอ้ด่านสามด่านนิวเคลียร์
อุ้ย เขาเรียกทางเขียน
อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเราบินค้าง เออรอดแล้วเว้ย
เออเอ้ยถ้าค้างนานกว่านี้นะ
ไปก่อนละ
crash แน่
ไม่เราไม่ได้หมายถึง
เราเจอมากับตัวแล้ว
มันค้างอยู่ที่เราหมาย
ที่เราบอกว่า crash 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 เนี่ยก็อย่างนี้แหละเกมค้างเสร็จแล้วก็ crash ต่อ
ถึงแล้วติดอยู่ในเครื่องแล้วมันก็บินมาตรงเนี้ยมันไม่ของไม่ยอมหาย เนี่ยหายแล้วเนี่ย
นี่มาแล้วจ้า
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เอ๊ะเฮลิคัปเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์หน้าจอเฮลิคอปเตอร์หน้าจอ ได้เท่าไหร่วะเนี่ย
เนี่ยไม่ได้ใส่
เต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 พันหนึ่งแล้วโอ้โหโคตรเร็วพันหนึ่งแล้วเดี๋ยวซื้อสีกันเลย
อุ้ยตังเยอะอะฟาร์มอย่างนี้รวยเลย
รวยเละ โอ้ฟาร์มไปเนี้ย เดี๋ยวเราเก็บของก่อน เราต้องใช้ปืนใหญ่แล้วก็ลงไปเลยอ่ะถ้าไม่ลงอ่ะถ้าไปลงตาหน้ามันจะไม่รอดมันจะไม่ทัน เข้าใจปะ ชึบชึบ ชึบโอเค
ทำอะไรอีกเนี่ย็
ต่อไปก ชึบ
ยืนโป
วางเสร็จแล้วก็เออเฮ้ย
ไปเลย
ยังดิยังไม่ได้วางปืนใหญ่บอกแล้วไงว่ามันต้องระเบิด
แป๊บนึงพ่อขอเล่นกับเพื่อนก่อน
มันต้องพังเป็นทางมันเหมือนทาง
นี่ปืนใหญ่ปืนใหญ่ปืนใหญ่ เอ้ยขอนั่งด้วยคนดิ
เอาเก้าอี้จากไหนเลยก็ได้ จากไหนเลยก็ได้เอามาเลย มันเป็นทางยากๆหน่อยต้องเร็วด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวด่านเปลี่ยนไปก่อน
เออ
วันนั้นอดเอา
อ่าเราเราก็ใช้ปืนใหญ่
วางเก้าอี้เลย
นี่พวกเราต้องใช้เดี๋ยวโอ้ยอยู่ยังสร้างไม่เสร็จแท้
Let's go ช่างมันแต่เครื่องบินมีแล้ว เยอะแล้วด้วยเนี่ยเห็นปะ
ๆ
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงดิวะ
เอาตุ้มโอ้ย
เสียดายกระสุน เออแต่อีกนานอะ
จะเสียดายทำไมในเมื่อพวกเรามีโคตรเยอะเลย
โอ้ยเอียงแล้วเนี่ยดูดิ
อืม
มันเอียงอะ
จิ้ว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 มันออกมาอยู่สองอันเนี่ยปืนใหญ่เราเนี่ย กระสุนออกไปอยู่สี่มันออกไปอยู่สองอัน
เอ้ย
ไอกระสุนที่เหลือได้แตกไปแล้วแตกเพราะเองเนี่ยโอ้ต่ออะไรเนี่ย
ที่เหลือของเราไง ที่เหลือของเรา
ต่อได้ไร้คุณภาพ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมทำไมตรงนี้มันเป็นอย่างนี้มันมันมันไม่ไม่โหลดละ
เฮ้ยจะยิงทำไมเราลือยามันเอียง
ยิงเล่นๆไง
ยิงหาพระแสงเหรอ
ใช้ของเองด้วยยิง
แต่ยิงแล้วมันเอียงเฮ้ยเฮ้ยรำคาญ ไม่เอาละไม่ไม่ผ่านด่านแล้ว
โอเคโอเค
บินหนีไปเลยป่ะไอ้ด่านเนี่ยระวังพังเดี๋ยวอันเนี้ยด่านพัง
โอ้โห
ดูดิ ไหวปะเนี่ย
วันนี้กูบัก
บักบักแบบบัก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 เลยอะบักหมาบล็อกบล็อกไปเลยอะ บักเป็นบล็อกเลยอะ อ่าด่านดูหนัง ระเบิดไม่ถึงหรอกเอ้ย <laughs> ยิงมันไม่ถึงหรอก อยากรู้จังเลยว่ามีอะไรอีกอีสเอกอะ ไอ้ตรงนี้ก็มีตรงบ้านอะหลังบ้านอะเออไหนๆก็มาละ เอาซะหน่อย
โหไม่รวยกันพอดีไอ้บ้า จะถอยหลังกลับทำไมเนี่ย
ก็จะเอาของหลังบ้านไง เอาเฮ้ยอันนี้หมดไม่เป็นไรมีอีก
หลังบ้านไหน ว่า อ๋อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บแล้วกันไปเอาเคมีกัน
เอ้ยไปเอาเอาก่อนเอาก่อนเอาของก่อน
เนี่ยถึงสารเคมีเนี่ยตรงประตูนี่แหละ
เออยิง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 ไม่ออก
เออเข้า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 
เอ็งขับขับดิขับดีๆดิ
เฮ้ย ไปให้ถึงพวก ไปให้ถึง หยุดหมุนสักทีไอ้เรือ
จะตายก่อนถึง ถึงแล้ว
ไอเรือเร็ว
แต่ได้แต่เราได้ไปแล้วอ่ะ
มันทิ้งเรา ก็ใช่ไงเราเลยมาเก็บเนี่ยเรายังไม่ได้ไง
เราเคยได้ไปแล้ว โอ้โหเอ็งทิ้งเราให้ตายไอ้คนชั่ว
ทางมันยังไม่เปิดเลย เราทิ้งให้เราตายอะไรเรายังตายเลยมันมีมันได้อะไรบ้างอะ
อ้าว ไม่ได้อะไรเลยว่างเปล่า
ทำไมเสียงสูง
มันว่างเปล่าเองก็รู้
เราต้องหาวิธ
ไป เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกินละ
ี โอเค ต่อไปก็ต้องวางวางวาง เออ ชิบชิบชิบเสร็จแล้วก็วางปืนใหญ่ speed มา speed มาเลย speed เอ้ยแมว speed เอา speed ไว้ตรงกลางเดี๋ยวมันปลิว ฮิ เอ๊ะเนี่ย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 เงี้ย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  เงี้ยเงี้ย เงี้ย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  ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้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 น เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตรงนี้ก็มาแล้วสลับคันโยกฮะ เย้ ทินทินทินเอ้ยตกเฮ้ย อู้ได้ของแล้ว ตึดึงตึดึงตึดึงตึงดึงทำเสียงอะไรวะ ตึดึงตึดึง ทำอะไรได้ ทำอะไรได้อีก อันนี้มีอะไรบ้าง วิ่งไปวิ่งเข้าไปเดินเข้าไป เฮ้ อือ อืมตายแล้วฮะ ตายเรียบร้อยเรียบร้อย ไหนดูซิ ไปเอาไอ้เคมีกัน เคมียังไม่ได้เลย ยาวไปหน่อย โอเคต่อไปก็ปึ๊บ ปึ๊บอ้าวเร็วๆเลย อ่าปืนใหญ่ <laughs> ลำเอียงมากเครื่องน่ะ ไปเลยไปด่วนเลยหูเร็วมาก ตอนนี้นะฮะเรากำลังอยู่ในสงครามอันดับหนึ่งของประเทศไทย สงครามที่จะชี้เป็นชี้ตายของโลกเรา
กะจะใช้แผนล่าตำรวจให้ตาย
โอ้ ไม
โอเคเอาใหม่นะ เอาใหม่วางแผนกับการฆ่าตำรวจ
่
อันดับแรกก็คือ
ไม่จริง
เราก็แค่ ขับรถไปที่
ไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือแล้ว
แล้วก็เอา
ไม่เป็นไรเรายังบินต่อไป บินไปให้ถึงเส้นชัยแค่นี้ก็พอใจ เออนี่ใต้ใต้นี้แหละเหมือนเคยเก็บไปแล้วนะแต่ช่างมันฮะเราจะลงไปเก็บอยู่ดี
โทรหากู้ภัยก่อน
จุยตรงเวลาจะเกิด Police Officer เข้าเกม เข้าเกมสิปะ
เพื่อนพิซซ่า
เข้าเกม
พิซซ่า
เข้าเกม
เพื่อแป๊บนึงนะพายุกำลังจะมาแล้วรีบรีบโทรเรียกพิซซ่าแล้ว
อันนั้นอะไรบางพวก ยิบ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  ยิบยิบยิบอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนโอเคมาแล้วโอ้ย มาสิ ติ้ง อุ้ย อู้โอ้รี
แล้วครับพี่น้อง
โอ้ what the
โอ้โหมันชนอีกไม่บอกเราเลย ตืดไป เออโอ้โห เหลืออะไรที่สองเหลืออะไรที่สองห้ามพูดถึงเหลืออะไรที่สอง
โอ้ยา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  โอ้ โอ้ อย่านะเอ้ยสีเหลืองแล้วโกรธแล้ว แต่แดงแล้วนะ เดี๋ยวแดงต่อไปแดงใช่ปะโอ้ยสองเลย
ไปแล้วลุงจ๋า โกโกวาที่หนูอยากได้
โอ้โหดเกิน
โกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวา โกโกวาที่ซื้อนี่ได้
อยากได้เจ้าของ โอ้โห ได้แค่นี้
ว้าว มา
ผมต้องไปแบบ speedrun นะฮะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
save ไปเยอะไหนลองดูสิ
โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ซื้อนี่ได้
ใช้ไม่ได้ ลบ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวา
อันนี้ดูมา
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ เฮ้ยเพื่อนเอ๊ะที่เหลือคนอื่นที่เห็นที่อยู่เหรอ
ฮะ What is
เออ
sitting?
รีบไม่ให้ทำกับข้าว
เออไอ้นั่นมันขับเร็วเกิน
ปุ้ยบอกให้ทำกับข้าว
หาอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้มันบอกว่าแกทำกับข้าวดิ
เมียตายมั้ง
หายไปไหนคนนึงอะ อ๋อนั่งหลบกูแต่ไม่เห็นเลยเห็นแต่ขาโผล่
เมียตายเหรอเออใช่ใช่ใช่เมียตายแน่ๆเลย ขับรถเร็ว
ความนี้ต้องผ่านนะฮะ ผมจะลองหาอะไรติดตัวไว้นะ เอาไว้บังเป็นหลังคาอะไรพวกเนี้ย เอาบังไว้เป็น
อาจจะวางแผนล่อตำรวจมา
ชุดเกราะนะฮะ
พาตกน้ำตาย
ชุดเกราะเราจะทำชุดเกราะไป เอาชนะไอ้เจ้าพวกนั้นให้ได้
ไอ้บ้า ที่มา
อ๋อ คิดออกแล้ว ไอ้ตรงกลางเราออกไม่ได้นะฮะ ให้ทำการทำแบบนี้ ลองดู เราจะมาลองดู
ทำอะไรวะ
โอ้เฮ้ย ติดไม่โดนตัวอีกอ่ะ ช่างมัน ช่างมัน บล็อกเยอะนะฮะ บล็อกกันเนี่ยเยอะ เรื่องมากด้วย อันนั้นคนละเยอะ เราต้องป้องกันหัวนะฮะ
ฆ่าคนเองโหด ฆ่าคนเองตำรวจ
ป้องกันหัว is number one เลยนะฮะ
มา ตำรวจเอง ฮัลโหล นั่นจับใจหนึ่งแว็กซี่หนึ่งเฮ้ย
มีรถเก่งแล้วนะเธออะ คันสีแดงป่ะของเธออะ ใช่สีแดงเมื่อกี้ป่ะ ทำไมหนูต้องใส่นี้ไปด้วยอะอ๋อกูตานึกว่าหนูใส่ของคอที่เล่น
เอาเฮ้ยไปไม่ไปไม่ติดหัวเลย ต้องทำให้มันติดหัวเดี๋ยวลองหาวิธีดูก่อน ชึบติดสิติด
รอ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  รอครูมา รอ รอตำรวจมาหาเรา
ชึบ
เฮ้ยตำรวจไม่ยอมมาสักทีว่ามีคนตายไม่เห็นหรือไงวะ อีบ้า ได้เปรียบ
คืออะไรวะเนี่ย
จะจะมาส่งเสียงเล่นวี่วอวี่วออยู่นั่นไง โอ้โห
อ่ะไม่สนละ
ชนไข่ซะด้วยไอ้ตำรวจ
เรานี้ต้องผ่านนะฮะ
ยังมีหน้าไปชนไข่มันอีกโอ้โห อีบ้า ไปชนไข่คนอื่นอีก
ไปเลยนะฮะ
เจ็บ อีบ้า คนมันเจ็บ
เดี๋ยวเราจะไปฝั่งหนึ่ง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ก่อน จะวางแผนวางแผน
โหปิดแล้วโชคดีมาทันตอนนี้เท่าไหร่หกโมงแล้ว
ตำรวจตำรวจ ตำรวจมาแล้วครับตำรวจมาแล้วไอ้ของใช้
ตำรวจ
มาแล้วพวกนี้ของใส่เหลือเกิน
เอ
เอาละ
้ย เอาเข้าไปอ่ะค่อยๆไป
นายเลือกขนาดนายมา
เอาเข้าไป
อ่ะ แล้วคนนี้แหละรอตำรวจมาสักที เอ้ยโอ้โหมาแล้วมาแล้วอีกสิเลย โอ้ตำรวจไม่ได้ล่อสักทีตืด จะทำการล่อตำรวจไม่ได้ทำ
โหของเรา เปล่าวะนะไม่ใช่ดีกว่า ตัว
จะจะล่อตำรวจยังล่อไม่ได้ แป๊บนะเอ้ยตำรวจตำรวจตำรวจไม่ต้องแจ้งแล้วครับไอ้น้อง ไม่ต้องแจ้งแล้วไอ้พวกตำรวจไม่ต้องแจ้งแล้ว ไม่ต้องแจ้งแต่มันเนี่ย
ที่มันหมวกกับตัวสักอย่างนี่หว่า
ไม่ต้องแจ้งแต่ว่าเนี่ยเออ ไม่ต้องจ้างแล้วไม่ต้องจ้างแล้ว
เขาที่จำไม่ผิดตัวตัวเจ้าของสร้างแมปตัวเจ้าของแมป
ไม่ต้องจ้างแล้วไม่ต้องจ้างแล้วไอ้พวกตำรวจ
ข้างล่างเนี่ยจำได้ว่ามีอะไรอยู่
ได้เล่นฟรีๆแล้วไอ้เราอะไอ้ตืดไอ้ตืด
ช่างมันอะ เราเก็บตรงนี้กันนะฮะจำได้ว่าตรงนี้มีของ จำได้เลยต้องเอามาก่อน
ฟ้องเด็กไม่ฟ้องเอา
ต้องผ่านให้ได
วิ่งตามรถไปดิค้รับไม่ทันอ่ะ อ่า สวยสวย อ่ะกระเทิบไม่กระทืบอ่ะกระเทิบไม่กระเทิบ กระเทิบไม่กระเทิบอ่ะเรา
ต่อยเลยก็
โอ้โห
ยิงยิงยิงดิวะ
เออได้ตำรวจมาสักที
เฮ้ย ย้อนเบาๆดิ
ได้ตำรวจมาสักที
ยิงแปว แตะ
ได้ตำรวจมาสักที
ยิงตรงไหนเราไปตรงนั้น ยิงมาปุ๊บเราหนีเราตามมัน เราตามไปจุดที่มันยิงไปแล้ว
ล่อครับล่อ ถึงเวลาล่อตำรวจ
หาล่อเวฟ
มาแล้วลูกจ้าล่อตำรวจเข้ามาล่อตำรวจมาแล้วล่อตำรวจแล้วครับ สิ่งที่อยากทำมานานแต่ไม่ได้ทำสักที ทำมาหลายรอบก็ยังทำทุกที
รอด ชึบชึบชึบรอดเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ทำหลายรอบแล้ว
เออ เออ เฮ้ย มาสิ
ตำรวจไม่มาอีก สงสัยมาให้คันเดียวไอ้พวกตำรวจ
โอ้ยโอ้โหไอ้โกรธแล้วเหรอเนี่ยเร็วจังเลยวะ
ให้มาทางนู้นมาทางนู้นเออ
โอ้ยเสียสองอ่ะเนี่ยไอเนี่ยโหด
ล่อเข้ามาล่อมารถแซนโทแล้วนะจ๊ะ
ไอพลังเนี่ยโหด
อุ้ย
กระโดดข้ามก็ไม่กล้านะ ตายแน่ๆเฮ้ยแดงสักทีแดงสักที เอาของมา จะเอาเงิน
รอตำรวจครับรอตำรวจ
เล่นนานแล้วเนี่ย
รอตำรวจ
โอ้ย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 
เอาไม่มาอีกไอ้ตืด
โอ้ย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  แดงแล้วแดงแล้วเป็นไง อู้ โหมันตามติดเราเลยเหรอ
มารอตำรวจ
โอ้ แดงแล้ว
เขาบอกว่ามีคนตายไม่ไม่มีใครรอดเลยสักเหตุการณ์
ไม่
ตำรวจครับตำรวจผมจะคุยกับตำรวจไม่ได้คุยกับคุณนะไม่กู้ภัย ได้กู้ภัยเข้าไปอีก
หนึ่งสองเมื่อกี้คุณเห็น อ่าพวกคุณเห็นคุณแซนทำใช่ไหมผมก็เห็น อ้าวเฮ้ย ตกเลย
นี่เตรียมตั้งหลักไว้ก่อน ฉันตั้งหลักไว้ก่อนนะ
เฮ้ยไม่ใช่
จับคนอื่นจับเราแทนจับคนแจ้งเอาเอง จับคนแจ้งเอาเอง ไปได้ครับแล้วไปมาแล้วครับคุณตำรวจมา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 สิบร้อยเหยียบ
แล้วก็วางอุ้ย
สิบร้อยเหยียบครับสิบร้อยเหยียบมา มามา
ไปแล้วฮะไปแล้วฮะไปแล้วนะฮะตอนนี้
มา มาสิบร้อยเหยียบสิบร้อยเหยียบครับสิบร้อยเหยียบ สิบร้อยเหยียบครับสิบร้อยเหยียบมา นี่ครับน้องๆทุกคน อ่า ตำรวจลงมาปะน่ะ โอ้โห ยังมัวค้างอยู่
ไปเลยไปเลยไปเลยพวก
ยังค้างอยู่แน่
ไปเลยนินจาไม่ต้องยิงนินจงนินจาอะไรไม่สนแล้วไปให้ถึงเส้นชัย ไปให้ถึงไปให้ถึง ไปเลยไปไปถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ชวบชวบถึงถึงถึง เก็บเร็วเปิด เข้าแล้วเข้ามา เสร็จเอาทองมาเอาทองมา เออ
อาจะตายในน้ำไม่ได้ เกือบได้ผลแล้วนะไอ้ตืดเกือบได้ผลแล้วยังไม่ได้ผลสักที
สองร้อยสี่ ปรับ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 
เล่นไม่เคย
อีกสักรอบไปอีกสักรอบ
เล่นไม่เคยได้ผลเลย
อีกสักรอบนะฮะ
ขอให้ได้สักรอบเถอะไอ้ตืด โอเคแผนคำนวณการสี่สองสองสองเดี๋ยวอะไรวะ เอ้ยลืมลืมเกือบลืมแล้วไปร้านขายปืนครับ ร้านขายปืนเอ้ยไม่ได้คุย อีบ้า จะบ้าเปล่า
เอออันนี้ ชึบชึบโอเคเสร็จแล้วไป
เกมเซ็ต
ใช้บั๊กให้เป็นประโยชน์นะฮะเอาไปทำตามได้เป็นบั๊กที่ดีที่สุด ไม่ใช่ดีที่สุดหรอกแต่ผมเป็นเป็นดีที่สุดสำหรับสำหรับผม ใช้ไปทองนี่ดีแล้วนะฮะอย่าไปใช้ทรายเลย ผมไม่รู้ว่าทรายมันดียังไงแต่ผมใช้อันเนี้ยมันแข็งแกร่ง มันเร็วมาก
สวัสดีครับผมตำรวจครับ ผมผิดอะไรอัวผิดอะไร
ไปเลยไปเลย
คนจะไปซื้อปืนอัวผิดอะไร
โอ้ย ฮะตายแล้วเหรอ โหคือมันชนแบบ ตอนแรกอะพอเห็นเป็นเงาใช่ไหมก็งงอยู่เอ๊ะมันตัวอะไรวะ พอเห็นตัวจริง ไม่เกี่ยวกันเลย ไม่เกี่ยวอะไรกันเลย
ไปซื้อปืน
เอาไปนะฮะเราต้องไปให้ถึงเส้นชัยนะฮะ
ซื้อปืน
ชึบชึบอ่ะชึบอ่ะชึบบิวอาโบนะฮะ
เลสเตอร์ลองไปซื้อปืนก่อนนะไปกินเลสเตอร์ลอง เอีย ตอนนี้มาถึงร้านของของเราแล้วส่วนเรามา
ชึบชึบโอเค ชึบ
โอเคขอบคุณที่ปิดประตูให้นะไอ้รถคนอื่น
ไปเลย
นายนี่มันเป็นคนดีจริงๆที่ ที่เราจอดขวางแล้วเราประตูมันค้างเรากัดได้พังทำพังพังซะหน่อยนายก็นายก็ชนให้มัน ชนให้ประตูมันปิดขอบคุณมากนายเป็นคนดีจริงๆเราเชื่อ
ไปไป
เรายอมรับในตัวนายว่า เพราะว่า
นายมันนูบ
เพราะเราคิดว่า เพราะว่าเราคิดว่านาย หวังว่านายจะได้ขึ้นสวรรค์ไป
ไอ้
หวังว่านายจะได้ขึ้นสวรรค์
วันนี้ซื้อทองเสร็จอะต้องเก็บตังค์เป็นชาติอะบอกเลย ไปไกลๆเลยนะฮะรอบนี้ ไล่ไปเลยนะไปไหนก็ไปเลยนะฮะ เฮ้ยเราเล่นเราเล่น อย่านะอย่าอย่าอย่า เออใช่ผมไปบังเอิญไปเจอคนพิมพ์อะไรมาไม่รู้ส่งมาจีกดแบะกดอะไรแบบพี่จะเม ผมไม่เกี่ยว คือมันทำพวกเราเข้าใจผิด Understood Understand ไหม You are you are กำลังเข้าใจผิด
ออกไปจากห้อง
เฮ้ยอะไรวะอ๋อเป็นห้อง
Exit ดู โอ้โห
ในเมื่อที่เรา
นี่เขาเรียกว่าเติมให้ตืดเหรอ นี่มันไม่ได้ช่วยตืดเติมให้เลย ไอ้พวกนี้ตืดไม่ได้เติม กระสุนเติมยังไงวะ <laughs> ตืดเออ ดีดี
ว
เอา เอาอีนี่
ี
โอ้จะเติมกระสุนนี่ตืด
วิ่งไปเลย วิ่งไปเลยนะฮะอ้าวไอ้นั่นได้กล่องแล้ว ใครวะน่านูบนี่หว่า
เอาเว้ย
เฮ้ย
เติมกระสุน
เอามา
โอเคเติม
เฟบ
ไปนั่ง
มาแล้ว
โอเค
ปรืดปรืดปรืดมาแล้วมา ที่ทาสี มาที่ทาสี paint block
โอเค
ว่าเราจะไป paint paint อะไรดี
A B C D E F
โอเคเราซื้อไปแล้วนะฮะหนึ่งอันนะฮะ เราได้ทำการซื้อมันไปแล้ว เราไม่ได้ไปสนใจมันนะ ก็แค่เนอเราจะลองใช้ไปเนอ อืม วางนี่ ใช้ไงวะ เออเนี่ย อ๋อ ขับขาก่อนขับขาก่อน งั้นเราก็จะลองทำเป็นเออเก้าอี้อ่ะเก้าอี้ดู ได้ไหมเออได้ได้งั้นเปลี่ยนเป็นสี ฟ้า อ้าวนี่มันที่นั่งเอาคอคอบดิ โห อะไรวะ สีฟ้าก็ได้เออสวยงามดิสีขาวโอ้ก็เหมือนเดิมด้วยว่ะ เออห่างดีว่ะ
ไม่มีใครอยู
เราจะลอง่ ทำปืน
อ้าวมีคนอยู่ก็ไม่บอกตั้งแต่แรก
ปืนใหญ่ได้ไหม เอ๊ะได้ งั้นดำ
เออนั่ง
เอ้ย
นั่งเล่นนั่งเล่น
อ้าว ตำรวจมาพอดีเลยขอบคุณมาก
แดงเออใช้ได้ กระสุนก็แดงนะ
ชึบ
อันนี้ลองม่วง ลองแบบกระสุนแปลกๆอ่ะ
โอเค ได้ ได้ของดีแล้ว ได้ของดีแล้ว
นี่ งั้นเราจะลองเปลี่ยนเป็นเออ เครื่องบิน
ไม่มีใครดักฆ่าได้หรอกเพราะพวกเจ้าไม่ได้ทันสังเกตข้า
เอ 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 ดีใจเลย ดีใจอะไรวะ มาลองบักทองดิ เฮ้ย ได้ไง มันได้หมดเลยใช่ไหมพูดู วางให้หมดอ่ะมีเท่าไหร่วางให้หมดมา วางเข้าไปวางเข้าไป วางเข้าไปวางอ่ะวางวางอ่ะวางวางอ่ะวางวาง เปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนเป็นสีเอาขาวให้หมดเลยมาเอาขาวให้หมดขาวให้หมดขาวให้หมด ยิงขึ้นไปก็เป็นขาวให้หมด เดี๋ยวมันจะมีเอ่อ อี พี นี้เอาแค่นี้ก่อนละกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
นานเท่าไหร่เนี่ยโอ้ยี่สิบ
เรา
ครึ่งชั่วโมงอ่ะ
เลย
อู้ระเบิดมีแต่สีขาวเพื่อ
แล้วเอาอีกปึ๊บ
ดู โอเคนะจบคลิปนะฮะใครที่ชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้
รอดตำรวจ มา
ฮ่าฮ่าใครที่คลิปต่อไปจะเป็นอะไรหรือติดตามแล้วกัน บาย บาย